ว่ากันต่อไปครับผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเรื่องของคุณป้าวัย 70 ที่บุรีรัมย์ ท่านฉีดแอสตราเซเนกาวันเดียวเนี่ย2 เข็มแล้วก็2 แขนเนี่ยคราวเดียวกันเพราะท่านหลง
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่จำได้
คือเข้าไปฉีดแล้วข้างนึงเสร็จแล้วพยาบาลเห็นก็ว่าป้ามานั่งตรงนี้จ้าก็ฉีดอีกข้างนึงไปเลยนะคะ
ล่าสุด ลูกชายของคุณป้านะฮะชื่อคุณบุญส่งอายุ 49 เป็นทนายความด้วย บอกว่าตอนนี้ครอบครัวสบายใจขึ้นได้เห็นแม่แข็งแรงและปลอดภัย แต่ถึงกระนั้น สิ่งที่ครอบครัวอยากรู้มากก็คือภูมิคุ้มกันในตัวแม่เรียกว่าต้องเรียกว่าภูมิต้านทานใช่ไหม
ภูมิคุ้มกันในตัวแม่ ค่ะภูมิในตัวมันตกลงมันน้อยลงหรือมันขึ้นมากกว่าปกติหรือเปล่าและในระยะยาวจะเป็นอันตรายหรือไม่
คุณบุญส่งเดี๋ยวไม่ได้ติดใจเลยนะที่แม่รับวัคซีน2 เข็มซึ่งไม่ควรจะติดใจแม่เดินเข้าไปเองนี่ต้องไป
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกหมอว่าฉีดไปแล้วเพราะแม่เข้าใจผิดคิดว่าฉีดคราวเดียว2 เข็ม
ค่ะ
แต่คุณบุญส่งบอกว่ายังไง
อยากให้เป็นกรณีศึกษาค่ะเหมือนที่สบคทำมาก่อนที่เขาศึกษาการฉีดไข้หลายรูปแบบอะค่ะ
ฮะ คุณบุญส่ง คุณกำลังคิดว่าสูตรนี้ มันจะเกิดเป็นอีกสูตรหนึ่งในประเทศไทยเหรอ
คุณบุญส่งบอกอย่างว่ามันอาจจะส่งผลดีกับสบคก็ได้
กรณีของคุณแม่คือได้แอสตรา2เข็มในเวลาเดียวกันเหมือนกรณีศึกษาว่าตอนนี้อยากจะรู้ว่าภูมิของคุณแม่น่ะ ขึ้นไปแค่ไหนเพียงไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เป็นกรณีศึกษามากกว่าครับแนวทางในการปฏิบัติ ว่าถ้าหากว่าเราได้รับ2เข็มแล้วเป็นอันตรายหรือไม่หรือภูมิคุ้มกันที่เรามีเนี่ย มีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพียงไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันยังไม่มีหน่วยงานใดที่จะเข้ามาดูแลตรงส่วนนี้ครับหรือเข้ามาศึกษาในส่วนนี้ครับผมมองเรื่องของกรณีศึกษานะครับไม่ได้คิดจะไปเรียกร้องอะไร
ก็เดินลือว่ากับพี่ให้แรงแม่แล้วแม่ไม่ตายง่ายดอกว่างี้
ให้อะไร
<laughs> แม่ได้อยู่กับลูกนานๆ
นั่นแหละฮะ คืออย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยวัคซีนมีจำกัดน้องไบร์ท
ค่ะ
ไอ้ที่ไข้แล้วก็รู้เหตุผลใช่ไหมว่าแอสตรามันเข้ามาไม่ทัน ถูกไหมฮะแต่ถ้าไปแอสตรา2
ค่ะ
แขน2 เข็มในคราวเดียวกัน มัน ไม่ต้องเนาะ หรือยังไงหรือท่านผู้ชมเห็นว่ายังไง